บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสวดจำนวนสามจบ บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิจูหิติเก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริ ปุริสยุคานิอุอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหเนยโยปาหเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสิบ จินดามณีปิยังมันดังยะทังสา ทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิ ตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจชังทิมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สัทธิ สิทธิราภังชยานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ <coughs> สิบ สกตวาพุทธรัตนังนังโอสถังอุปมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุปมังวรัง ปริราหูส ปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสเพ พะยา วูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนัง โอปะทังอุปะอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสเพโรคาวูปะสเมนตุเต รอบที่หนึ่งรอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิสุนอนุตตโรปุริสธัมมสา ทิทัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสยุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังนะโกนัง อุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจจังทิสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิราภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนา พะหูชนาปิยังมะมะ <coughs> สักกัตตวาพุทธรัตนังโอทะ โอทะถังอุปมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวา ธัมมรัตนังโอทะโอสะถังอุปมังวรัง ปะริหาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ พะยาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสะถังอุปมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังทังคะ เตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวูปะสเมนตุเต ต่อไปบทรอบที่สาม <coughs> อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาสัตถีทา ถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะชิตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสวุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหนโยปาหนโยทักขินโยอัญชรากรณิโยอนุตตรังบุญยักเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ทะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตะวะโอระหัง ปะโพตังจะมหาราชา ตะวังมังสัต ถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทิสมิง กินเนวาสัทธา ปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม อิทธิราพังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพ ชนาชะหูชนา ปิยังมะมะ <coughs> สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตชะ พุทธเชนะโสทินา นานัสสันตุป ปัทถวาสพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สกัตถวาธัมมรัตนังโอสถังอุปมังวรัง ปะริราหูปะสมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุปมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสอง <coughs> ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชต วามารัง สวาหะทัง จตุสัจจาสะพังระสัง เยปิวิงสุนราชภา ตันหังการาทโยพุทธา อัฏฐวีสนา นายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆ ปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคะไอคุณากโร หะทะโยหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโธจะขิเน โกณทัญโยปิ กาสมิงโมคาราโนจะวามะเก ทักขิเนสะวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโน อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโต ปัตถิคาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โส ภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวะวาทโก โสไมหัง วะทะเนเนจจัง ปทิฏฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุรมิ อังคุริมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เทราปัจจะอิเมชาตา นราเตติรกามะมะ สาเสสาสีติมหาเทรา วิชาตาชินะสาวกิสาวกา เอตาสีติมหาเทรา ชิ ชิวันโตชิโนรสา ชรันตาสีละเตชะเชนะ อังคุมังเคสุสันทิตา รัตนังปุ ระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทคัจฉัง ปัจฉโตอาสิวาเม อุงอังคุริมาระกัง <coughs> ขันธมูรปะริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตา สัปตปาการรังตกา วาตาปิตา ทิสัญ ชาตา พาหิรัตนัตตุปัทวา อาเสสาวินะยังยันตุ อนันทชินเตชะสา วะตะโม วะสะโตเมจะกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัชระมัชฌัมหิ วิหรัน ตังมหีตเร สทาปาเรนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตารังสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเว นุภาวา นุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ สิบสี่ สิบสามครับ พาหุงสาสมพินิมมุตสาโหทันตังคีริเมคารังอุทิตโค ราชเสนมานังทาราธิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทอันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกะมะพิยุ ทิตสัพพะรันติง โครัมปนาระวะกะมะ ขะทะทัตทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อาราคิริง คชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัตขิจักกสมานีวะสุทธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตขะ ตะขัดขมะ ติหัต หทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังอุริมารวันตัง อิทธิ พิสังขมาตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวา กัตถมุตตรังอิวะคัตตมิยา จินจายะทุมา ชนะกายมะเต สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะสมิสัจจะกวาทะเกตุง วาทาปิโรปะมรณังอธิอันทภูตังปัญญาปทีปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันภวุจคัง วิพุทธังมหิทธิงปุเตปุเตนะทรั ภุชาคเน ธามาปยันโต อิทธุปทาสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิต ภิกุชันเคนะ สุทัสสหัตถัง ธัมมังสุวิ ธิมัตถิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิ พุทธชยมังคลา ทลาคา โยวาจาโน ทินะทิไนสตะเตมะตันตี หิตวานะเนกวิธินาจุปัฏฐวานิ มัคขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิโนนาโถ หิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปาระมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเชนะ โหนตุเตชะยะมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักยา นัง นันทิวัฒโน เอวังตวัง ชิสโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเร อปราชิตะ ปันรังเกสีเสปทวิ โปคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานังอัปปคัตตัตโตปโมทิทะติ สุนัขขันตังสุมังคลัง สุปะพันตังสุหุตหิตัง สุขโนสุมุต โตจะ สุยิทังพรัมมจาริสุ ปะคิ ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินัง มโนกัมมัง ปะนีทีปะ เตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวาระพัน ตัพเพ ปะทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิปะตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตสิบสี่ ยาวเทวสันติวิหารวานีสิ ทูเป คะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรน ตะเตถะวิหามันตเร เทราจะมัจฉา นวกา จะภิกขโล รานามิกา สันนปติ อุปาสกา คามาจะ เทสา นิคามาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเม ชราภุชาปิเย จะอันทะสัมภวา สังเส ทะชาตาอะทะโวปปาติกา นินยานิกัง ธัมมวรัง ปกิจ จะเต สัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธราจะบุคคลา สังโฆโหตุสมัคคโว อัฏฐายะ จะหิตายะจะ อัมเหรัก ขตุ สัมสัทธัมโม สัพเพหิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนย ยามะ ธัมเม อริยปะ เวทิตาทิเต ปสันนาหุนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารัง ปวัช ฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัฏฐเช อัฏฐชัง นิจจังรักขันตุ ปูตกัตตัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปตตาจะนิทุขายะ พยปตตาจะนิพพยา โสกปตตาจะนิมโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอ ตาปตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา ภลัปปตา ปัจเจกาใน จะยังพระรังอรหันตานังจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพะโส บทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุภะนิรันตรัง โหนตุสัพพัง สุมังคะรังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดจนวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูปี หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่บริษัทสามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ